สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อันดับที่สาม ลองทายดูนะครับว่ามันจะเป็นสัตว์ชนิดไหน มันก็คือหมึกนั่นเองครับ หลายๆคนอาจจะคิดว่าหมึกยักษ์อย่างคราเคนในหนัง มีภาพลักษณ์ที่น่ากลัวและดูน่าอันตรายเป็นอย่างยิ่ง แต่หารู้ไหมว่าหมึกที่อันตรายที่สุดในโลกมีขนาดเล็กมาก มันคือหมึกสายวงน้ำเงินครับ หมึกชนิดนี้อาศัยอยู่ในออสเตรเลียและมหาสมุทรอินโดจีนตะวันออก พบที่น้ำตื้นมีขนาดเล็ก การได้รับพิษรับได้ทั้งการสัมผัสหรือการถูกกัด ซึ่งใช้เวลาเพียง ห้าถึงสิบ นาทีจะทำให้เป็นอัมพาต พิษของหมึกถูกเก็บไว้ในน้ำลาย พิษของหมึกผลิตโดยต่อมน้ำลาย ซึ่งจะหลั่งออกมาพร้อมกับน้ำลาย มีมวลโมเลกุลน้อย ไม่ใช่โปรตีน มีชื่อว่าแมคคิโล toxic จัดเป็นสารที่คล้ายกับเทโทรโด toxic ที่เป็นพิษที่พบในปลาปักเป้า หมึกสายวงน้ำเงินนั้นมีน้ำหนักเพียง ยี่สิบห้ากรัม แต่สามารถผลิตพิษที่ฆ่าคนได้ สิบ คน แมคคิโล toxic หรือเทโทรโด toxic อ่านชื่อย่อเป็น ที ที เอ็กซ์ จะบล็อกการส่งโซเดียมไอออน ก็คือยับยั้งการส่งกระแสประสาททำให้กล้ามเนื้อเป็นอัมพาต ผลที่ตามมาคือกล้ามเนื้อกระบังลมและส่วนอื่นๆไม่ทำงาน ทำให้หายใจลำบาก หายใจไม่ออก จนหัวใจและสมองขาดออกซิเจนจึงเสียชีวิตได้ ที ที เอ็กซ์ เพียง หนึ่ง มิลลิกรัมก็สามารถฆ่าคนได้แล้ว การรักษาเป็นแค่การช่วยหายใจ ซึ่งถ้าผู้ป่วยสามารถมีชีวิตรอดหลังโดนพิษได้ประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ร่างกายจะสามารถปรับฟื้นฟูสภาพได้ ยกเว้นส่วนสมองที่ออกซิเจนเลี้ยงไปไม่ถึงจนเกิดการเสียหายจะเสียหายในระดับถาวร เราลองมาดู ห้า เรื่องที่คุณควรจะรู้เกี่ยวกับอสุรกายแปดหนวดนี้ หนึ่ง มันกัดเบามากจนไม่รู้สึก ทำให้เจ้าตัวไม่รู้ว่าโดนกัด และจะทำให้รักษาไม่ทัน สอง เทโทรโด toxic ไม่ได้พบแค่ในปลาปักเป้ากับหมึกสายวงน้ำเงินเท่านั้น แต่พบได้ทั้งปลาบางชนิดในตระกูล เททราโอดอนทิเด อย่างเช่น สาม หมึกสายวงน้ำเงินเป็นหมึกเพียงชนิดเดียวที่มีพิษต่อมนุษย์ สี่ สายตาของหมึกนั้นเห็นภาพเป็นขาวดำ ห้า ฟันของหมึกเป็นจะงอยคล้ายปากนกแก้ว
ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กด Subscribe และถ้าไม่ใช่กด replay ใหม่สำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ